สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ครับ
ะ
บ
ขอต้อนรับหลานทุกคนนะคะ เข้าสู่อาหลานสเตเดียม EP เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เลยค่ะ
ไม่อดีตไปอดหลับอดนอนที่ไหนมา
อื
ค่ะ อดหลับอดนอนมาค่ะ
ม
ฮะ
นอนแทบไม่หลับ
เอา
ฮะ
เลยค่ะ
น้ำขิงมา
ถ้าใช้คำว่าน้ำขิงเนี่ย มันต้องเป็นพวกปีศาจแดง
ทำไมอ่ะ
น้ำขิงไงเอาไปขิง
น้ำ นี่พุทธแสดงคืออะไรวันนี้เราจะคุยเรื่องกีฬารอบโล
เราเอาเรา
โปรจีน
ก ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวจะแข่งโปรจีนจะแข่งสัปดาห์หน้าประเภททีมพักว่างเว้นไปหนึ่งสัปดาห์มาเมืองไทยมาซ้อมพักืผ่อน
ค่ะ อ๋อ อ ม ตอนนี้กอล์ฟกำลังมาเลยนะ
นะ
แล้วโป
คนไทยกำลังปัง
อืม
เนี่ยว่า
เลย ดูกอล์ฟมา
โปจีนมาเนี่ยแล้วโปไทยอ่ะแข่งไหม
โปรไทยโปรไทยก็อยู่ในไทยนี่แหละ
โปรญี่ปุ่นก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ
เออโปจีนแต่ว่าโปจีนต้อง
แต่ที่
ไม่ใช่จีนเทานะ
มีวอลเลย์บอลไหมคะวอลเลย์บอลค่ะคุณอาวอลเลย์บอลวอลเลย์บอลมีไหมคะวอลเลย์บอล
โอ้ เอ อเดี๋ยวมีวัน
อย่าหลีกเลี่ยง
ฮะ
อย่าหลีกเลี่ยงความจริงเพราะนี่
ผิดหูผิดตานี่อาจจะถามนี่คืออะไรเนี่ยอ้าวทำไมอ่ะ
เรามี prop
สเปอ
ไม่ผิด เ
ร์
ถูกต้องสเปอร์
ออ สีนี้ต้องสีสเปอร์
แพ้แอสตันวิลล่าคาบ้าน
อ่ะเอางี้
เล่นได้แย่มาก
อันนี้คืออะไรนี่รถใช่ไหมรถ
เลือก เลือก
ไม่เนี่ย
คุณอาจะเอาอันไหนกันคะอ่ะเอาไปคนละคันนะคะ
นี่บ้าน
เอาไปคนละคันเลย
เออ
อันนี้มันรถบ้านใช่ไหม
ค่ะ มี
อ่าฮะ
รถบ้าน
ทั้งรถและมีทั้งบ้านอยู่ใน
อ่า
ก็
นี้ค่ะ
ฮะ
คือคาบ้าน
คาบ้าน
สเปอร์ใช่ไหม
ใช่พี่สเปอร์
สเปอร์ก็ไปก่อน
โอ้พอ2 ทุ่มฮะแบบ
แอนฟิลด์นั่นแหละค่ะ
เล่น เล่นไม่ดีเลยนะสเปอร์นะไหนๆเราจะพูด
สกอร์เท่ากันนี่ใช่ไหมสกอร์เท่ากัน
แล้วก็ไปติดสกอร์เท่ากัน
เท่ากับทีมอะไรฮะ
อ่า
ซะอีก
<laughs> โอ้โห
แต่ขอโทษก็ต้องขอขอบพระคุณ liverpool นิดนึง
ทำไมคะ
ทำไมเหรอ
คืออย่างนี้สเปอร์คาบ้านเนี่ยมันก็เป็นข่าวนะ แต่พอ
ข่าวเล็ก
หลังจากนั้น4 ทุ่มไม่เล็กพี่ถือว่าในโซเชียลก็ระบาดพอสมควร นะแต่
ๆแล้วหลังจากนั้น
พอเที่ยงคืนครึ่งปุ๊บ ข่าวสเปอร์มันจางแบบเหมือนภาพ
มันเกิดอะไรขึ้นคะมันเกิดอะไรขึ้นคะ
เอาไปตากแดดมา100 ปีอะ
อ่า
จาง
แล้วก็มีนั่นแหละ
เอ
โลกไม่สงบ
อ
อ
อืม
นะครับเมื่อวานนี้ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับวันแดงเดือด
ืม ใช่ค่ะ
นะครับวันแดงเดือดเอาเราตีว่ายกแรกกันแล้วกัน
อืม
นะที่แอนฟิลด์นะครับ
กดดันนะกดดัน
แต่ว่า ชนะแชมป์ทั้งทีทำไมอันดับมันนิดๆหน่อยๆเอง
ไม่ไหวแล้วคุณอาตอนนี้หนู
ฮะ
เฮ้ย
ไปไม่ไหวแล้ว
ชนะแค่ชนะแชมป์อะ
พี่ แม่อันดับพี่ก็ลดพี่ตอนนี้พี่ต้องเก็บพี่ต้องเลือก
อันดับสาม
topic
อันดับสามเท่า
พี่ต้องเลือก topic
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาอัปเดตอันดับตารางคะแนนกันหน่อยดีไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยมี
ทีมแพ้อยู่อันดับสาม
อยู่เท่าไหร่
เออ
นะคะแนนเท่านะ
บ้าง ค่ะ
คะแนนเท่า แล้วก็ประตูได้เสียเท่ากับ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าแต่ว่า
ดูสิ
ลองดูนี่ ใช่ไหม
อ่าอาร์เซนอลไม่พูดถึงขี้เกียจพูดแมนซิตี้ขึ้นมาเป็นอันดับสองส่วน
แมนซิตี้ไม่พูดถึง
อืม
liverpool หล่นตุ๊บไปอยู่อันดับสาม
เท่ากับบอลมัด ทั้งคะแนนทั้งประตูได้เสีย14
อ๋อเท่ากับบอร์นมัธ โอ
11
้
นั่นแหละ
ใช่ค่ะอุ๊ย
อืม
อันดับเก้า
เพื่อนรักตอนนี้อยู่อุ๊ยแต่ว่าเขาเป็นหางเขาเรียกว่าหางอะไรนะคะ
อื ม
หาง
อันดับ
ท้าย
ราชสีห์
เก้า
ตารางครึ่งบน
หางราชสิงห์
นะเขาอยู่อันดับ
เขาเป็นหาง
ไหน
อันดับเก้า
ราชสิงห์อยู่อันดับเก้า
ถือว่าอยู่ท้ายตารางของครึ่งบน
โอเคโอเคได้อยู่
อ่
เฮ้ย
อ่า
า
ทำไมอ่ะ
พี่ต้องให้เกียรติเขา
ก็ให้เกียรติแล้วว่าอยู่ครึ่งบน
พี่เป็น การ ต้องบอกว่าเลขตัวเดียว
อ๋อ
เลขตัวเดียวแล้วตอนนี้
เออ เน้นเน้น
เลข9ด้วยนะก้าวหน้า
เน้นเน้น
อืมหืม
ก้าวไปก้าวขึ้นก้าวลงไม่รู้แหละ
เออ อ่าฮะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะแมนยูนัดต่อไปเจอกับทีมไหนนะคะแมนยู
ไบรตัน
ไบรตันแล้วไม่ใช่มาชนะลิเวอร์พูลแล้วที่เหลือแพ้รวดก็ไม่เอานะคะแฟนแมน
เก่ง อย่าไปเสียของนะ
อืม
ยูอย่าทำแบบนี้นะคะแหม
ลิเวอร์พูลจะมีเจอไปเยือน แฟรงก์เฟิร์ต
โอ้โห
กลางสัปดาห์แล้วก็เจอกับเบรนท์ฟอร์ดไปเยือน
UCL โอ้โห
สองนัดเลย
อ่า
เคเลเฮอร์
อือหือ
โอ้โห ต้องบอกว่าแล้วอันต่อไปมีก็หนัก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 มาเลย
พูดถึงแมนยูอะไรรู้ไหม
ค่ะ
มาถึงตอนนี้เล่นไป8นัดเนี่ยก็เจอทีมใหญ่มา4แล้วนะ4ทีมยกเว้นสเปอร์นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วสเปอร์ทีมกลางๆพี่อย่าเรียกว่าทีมใหญ่
เขา เอาเราเอา Big Six นะ
เอ้ย
อ่า
ทีมใหญ่
Big Six เนี่ยเขาชนะเชลซีชนะลิเวอร์พูล
ใหญ่เลย ค่ะ ค่ะ
เออ
เขาแพ้แมนซิตี้แพ้อาร์เซนอล
อ
เหลือสเปอร์
อืม
ืม
นี่เขาเจอทีมใหญ่มาหมดแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วแต่ว่าต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนัดต่อๆจากนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบหวั่นใจเพราะว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไม่ธรรมดาและเบรนท์ฟอร์ดและต่อไปเจอคริสตัลพาเลซอีก
ใช่ไหม
เฮ้ยจะ
โอ
ในคาราบาว
้
บอกให้แมตช์เจอไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะนี่พูดไว้เลยนะลิเวอร์พูลไม่สมควรพลาดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าวิธีการเล่นของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยจริงๆมันเข้าทาง
ค่ะ
ไม่ใช่รับใช่ไหมไม่ใช่รับไม่ใช่ทีมไม่ใช่รับ
อย่างมากสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตไม่สนบุกครับพี่
อืม
แฟรงก์เฟิร์ตกับสเปอร์เนี่ย DNA คล้ายๆกัน ไม่สน บุกลุยอ๋อต้องบอกว่าไม่ใช่สเปอร์ยุคนี้ต้องบอกว่าเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์
มีคำถามเอางี้มาย้อนควันหลงแดงเดือดมีคำถาม
ค่ะ
ไมเคิล โอลิเวอร์
<laughs> พู
เฉยๆไม่ต้องพูแล้วล่ะค่ะมาขนาดนี้ค่ะ
ไม่พูดแล้ว โอลิเวอร์ผี
โอลิเวอร์ผี
อืม
เพราะอะไร จังหวะที่แม้จะขึ้นปะทะกันชนกันเนี่ยนะแมคคาลิสเตอร์เนี่ยถ้าลงไปกุมศีรษะอย่างนั้นไม่ว่าจะชนกันเองหรืออะไรมันต้องหยุด
แม็ กอลิสเตอร์ คุณต้องหยุด
อ่า
ถูกไหม
ใช
อ่า
มันศีร่ษะอ่ะแล้วดูสิขึ้นมาโอ้โหต้องพันโอ้โหเนี่ยมันอันเนี้ยคือจังหวะนั้นถ้าเอมโบโมลุกขึ้นมาแล้วไม่ทำประตูไม่ได้ก็ไม่ว่ากันแต่การทำประตูได้เนี่ยมันโอ้โห
อ่า ใช่ คุณโอลิเวอร์คะคุณทำแบบนี้เนี่ยฮะใครใครคอยสรรหาให้เติมภูไปข้างหลังคะเนี่ย
ใช่ไหม โอ้แล้ว เรามาสังเกตว่ากักโปนี่ต้องเล่นวันเสาร์ใช่ไหมเรื่องวันอาทิตย์ไม่ดีเพราะวันอาทิตย์ก็เสาร์อยู่นั่นแหละเสาร์อยู่นั่นแหละโอ้โห
เสาแก๊งคานแก๊ง <laughs> ก็เลยว่า
สักเปลี่ยนเป็นประตูสัก
ไม่
เออ
ลูกหนึ่งเกมก็เปลี่ยน
ขอ
อ๋อ
นะ
ขอโทษไอ้ยิงชนเสาเนี่ยนะสองเสาเนี่ยนะ
สองเสาร์เท่ากับหนึ่งอาทิตย์
สำ เออไม่สำหรับผมเนี่ยมันจางไปเลยอะ
ทำไม
เมื่อ
ลูกโมงจ่อๆลูกนั้นอะ
มันต้องลอยขึ้นไปแล้วสวัสดีครับกลางอากาศโค้งสวัสดีครับนะกักโป
อ่าฮะ เออปั๊บอ่า
แต่
โอ้โหไปไหนบิดไปไหน
ไปไหนครับ จริงๆทางกัปโปแล้วก็ซาร่าซึ่งน่าเสียดายมากวันนี้กิ๊จังอาจจะแบบว่าหลับตาคุยกับทุกคนนะเพราะว่าแบบรู้สึกแบบเหนื่อยล้าเหลือเกินแบบแล้วซาร่าอีกซึ่งซาร่าจ่อๆและหลายครั้งที่เราเห็นในฤดูกาลก่อนโน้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 นเนี่ยจะเห็นว่าซาร่าแค่บอลเข้าเท้าปุ๊บ
อือหือ อ่าแล้วตอนนี้ซาร่าพูดถึงซาร่าแล้วอะไรไหม
เสกเป็นประตู ค่ะ
7 นัดแล้วไม่ได้ทำประตูทุกรายการที่ได้เล่นนะไม่ได้ทำประตูมันยาวนานเกินไปตั้งแต่มาอยู่กับ
อ่า
มันมีข้อวิเคราะห์ดิพี่ใช่
ลิเวอร์พูล
ค่ะ
ไหมเพราะตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นการเปลี่ยนแบ็คขวา
แบ็คขวาแบ็คซ้ายด้วยจริงๆ
มันยัง
ใช่ไหมเอาเฉพาะซาร่าก่อน
ทั้งขวาทั้งซ้ายเลย
ซาร่าเขาเมื่อก่อนนี้เท
เมื่อก่อนเขามีเทรนต์
มีเทรนต์คอยดันเกมสูง
รนต์เขาช่วยไปสนับสนุน
อ่
คอย
ไป
า
ส่ง
ประคองไปนู่นไปนี่ตอนนี้เป็นแบรดลีย์บ้างฟริมปง
อ่ามันก็ประสานงาน
ใช่ไหมบางทีเป็นโซบอสไลน์บ้าง
ก็ยังเล่นไม่ใช่สไตล์แบบนั้น
อ่าฮะ
โซบอสไลน์โยกมายืนบ้างมันก็ไม่ใช่
อืม อ่า
คนคุ้นเคยอย่างกับ
อ่
แต่ว่า
เทรนต์
า
ถ้าพูดจริงๆนะ ทั้งฟริมปงนะทั้งแบรดลีย์นะ ไอเอาคนอย่างโซโบสไลเนี่ยที่ไม่ใช่แบ็คขวาอาชีพมายืนเนี่ยว่าโซโบยืนแล้วดูดีกว่าด้วยซ้ำไป
แต่อันนี้จริงอันนี้
อืม
เออ
หมายคำว่าดูดีหมายถึงว่าเข้ากันกับลิเวอร์พูล
เออเป็นดูเป็นระบบมากกว่า
มันเข้ากันใช่ดูเข้ากันกับลิเวอร์พูลส่วนที่แบบกิจังแบบดูแล้วแบบหงุดหงิดมากเลยนั่นคือแบบ การจัดตัวของอาร์เนอร์สล็อตเมื่อวานนี้ที่ซึ่งจริงๆอ่ะกิจังอ่ะรู้สึกคิดถึงโรเบอร์สันเหมือนกันในส่วนของแบ็กซ้ายเพราะ
อ่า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 
อืม
ว่าโรเบอร์สันเนี่ยกิฟรู้สึกว่า เขาไม่ได้ใช้งานไม่ได้นะ
อ่า
เขาไม่ได้เจ็บแล้วเขาไม่ได้อายุเยอะขนาดที่จะใช้งานไม่ได้และที่ให้เป็นสำรองมันไม่ใช่แปลว่าเขาใช้งานไม่ได้เขาเป็นตัวจริงได้แต่แค่ว่าเมื่อมีเคอร์เคสมาแล้วมันเป็นชุดใหม่ชลอต
อ่า
เขาเลยเลือก
ก็คงจะอยากใช้ในตรงนี้ให้มันเป็นทีมชุดใหม่แต่ว่าในทีมในแมตช์ที่มันสำคัญมาก
เลย
อืม
อย่างน้อยมันต้องมีความเก่าอยู่ซึ่งในนัดเนี้ยเห็นชัดเจนเลยว่าเคอร์เคสแบบ
อืมอืมอืม
เด็กน้อยมากๆสำหรับการ
อ่าใช่ใช่
คือ
ทุกสิ่งทุกอย่างหงุดหงิดมาก
ได้ลูกแข็งแรงแล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่าก็ไม่ใช่ของไม่ได้เป็นสมัยอยู่กับทีมเก่าที่เล่นดีแบบสมัยอยู่ทีมเก่าเคยเคส
อืม ค่ะ
ทำไม เนี่ยที่น้องกิมจังเนี่ยสนับสนุนเลยว่าพูดแม้กระทั่ง อิซักกับเอกิติเก้เนี่ยเราไม่ว่ากัน
อ่า
คือ
ว่าหน่อยฮะว่าหน่อยว่าหน่อยพี่
อาจจะเป็นเพราะว่า อิซักเนี่ยเขาฟิตสภาพร่างกายอันนี้เราไม่ได้สัมผัสได้
<laughs> อ่า
อืม
ผู้จัดการทีมโค้ชเขาจะทราบว่าใครฟิตร่างกายดีกว่าเขา
เป็นยังไงเพราะว่าเขาบอกว่า
อืม
เลือกอิซัก
อีซักเนี่ยฟิต100% แล้ว
อ่า
เขาก็เลยให้เอาลง
อ่า
แต่ว่าอิซักไม่ตอบโจทย์แต่เอกิติเก้ลงไปนี่มีลูกวูบวาบมียิง
บูบวาบนะมีบูบวาบ
มียิงข้ามคานมียิงเฉียดอะไรที่มันได้ยิงลูกคม
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แปลก
มันคือ เราใช้คำนี้อิกิติเก้
ค่ะ
สร้างสรรค์โอกาสให้ได้ลุ้นแต่ในขณะที่อีซักอ่ะเวลายิงเนี่ย เอาคุณยายหลังโกอ่ะที่นั่งดูอยู่กองเชียร์ยืนอยู่ตรงโกก็รับได้
ๆอืม
แต่อันนี้จริงๆเลยอาเพอาแอคือกิ๊จังรู้สึกว่าแบบนัดเนี้ยคุณควรเอาที่มันชัวร์ก่อนและซึ่งคนที่เห็นผลงานชัดเจนระหว่างอิซักกับเอกิติเก้
อืมอืม อืม
ทุกคนเห็นชัดเจนหมดว่าเอกิติเก้ทำได้ชัดเจนไม่ใช่ว่าโอเคว่า
อืม
ใครจะไปรู้
อืมอืม
อิซักอาจจะทำก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาชัวร์ก่อนคุณก็ให้เอกิติเก้มาหรือไม่ก็แบบอิซักอะไม่ต้องอยู่นานขนาดนั้นก็ได้
อืม อ่า อืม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 
อืม
คือแบบเปลี่ยนเอกิติเก้ลงมาเร็วหน่อยเพราะว่าเกมทั้งสองฝั่งมันก็ไม่ขึ้น
เฮ้ย แต่ว่าคือที่ สล็อตตัดสินใจเปลี่ยนที่เอากองหน้าลงมา2คนเพราะว่าก็คงแบบว่าเหมือนกับเดิมพันน่ะเดิมพัน
อ๋อ
อืม
ท้ายแบบว่าเอาเล่นเป็นหน้า
ต้องอันนั้นต้อง
ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
คู่ เออ
คือตอนที่ตีเสมอได้เนี่ยแรงเหวี่ยงมันน่าจะมาทางฝั่ง liverpool แล้วใช่ไหม
แต่หลังจากนั้นเพียงแค่
มันก็มีสงสัย
เออแต่ว่า
ดีใจไม่ถึง5นาที
ไม่แต่เอาจริงๆนะคือ liverpool โดยเฉพาะพอเปิดมาครึ่งหลังเนี่ยจากเกมที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
มันมีเป็นช่วงใหญ่ๆเลยนะที่
ที่วิ่งแข็งแรงบอลเร็วอ่ะ
แมนยูนี่รับไม่รับแบบรับแล้วรับอีกแล้วก็เวลาได้บอลเนี่ยนะไม่สามารถขึ้นเกมได้นะคือมันมีแต่เตะทิ้ง แถว2 liverpool เก็บมั่งหรือแม้กระทั่งแถว3
เหนื่อย
นั่นครึ่งหลังใช่ไหม
อ่
เออ
แต่ครึ่
า
ครึ่งหลังพี่
งแรกเนี่ย liverpool ขึ้นไปได้ไม่ได้เจาะไม่ได้ขึ้นหลังขึ้นหลังไม่รู้จะขึ้นหลังตะบี้ตะบัน
ใช่ เพราะเมื่อวานนี้ผมดูอยู่กับไอ้ภาคกุ้งใช่ไหมไอ้ภาคกุ้งเนี่ยมันพูด
ใช่ไหม โอ้โห ใครเหรอภาคกุ้งเนี่ย
ที่จัดรายการกับพี่อ่ะ
ที่หัวโล้นใช่ไหม
ที่ ป้าที่เขาตลกตลกอ่ะ
โอ้ตลก
เขา
เออ
ผมเต็มหัวเลยแอร์เขาหัวฟูมาก
เขาตลกแต่เขาตลกฝืดนะ
อ๋อแต่ไม่พี่เขาฮา
เอาเป็นนายกสมาคมตลกฝืดแห่งประเทศไทยนะ
เฮ้ยพี่เขาน้องชายผม
อ๋อ
เหรอ
อุ๊ยสรุปว่า
นั่งดูอยู่เนี่ยเขาวิเคราะห์อย่างนี้เลยบอกเขาบอกว่าเห็นแมนยูเนี่ยเข้า press แบบนี้เนี่ยเขาอยากรู้ว่าครึ่งหลังเนี่ยหมดไหมปรากฏว่าหมดจริงๆ
อืม
โอ้ครึ่งแรกเนี่ยนะแบบวิ่งอัดอัดอัดวิ่งไล่ press จน liverpool ต้องคืนบอลหลังคืนบอลหลังอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อืม
ก็คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรามองว่าอาโมริม อ่านเกมได้ถูก
แล้วย้อนหลังไปแค่ไม่2 เดือนเศษตอนที่ได้ตัวใหม่มาเนี่ยโอ้โหดูที่มันเต็งหนึ่งนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้ถ้าตอบโจทย์จริงๆคนเดียวที่ดูผลงานจะ
มันแบบ กระปี้กระเป๋าเนาะ
ดีหน่อยก็คือเอกิติเก้คนเดียวที่เหลือ
เอกิติเก้ซึ่งราคา
อืม
ไม่ถึง50ล้านปอนด์แต่คนอื่นที่ราคาแพงเนี่ยรู้สึกว่าย
เออ ที่เหลือเกินร้อยเนี่ยโอ้โหั
งไม่ได้ถึงขนาดนั้นซึ่งอันเนี้ยก็ต้องมานั่งลุ้นแล้วแหละว่าอาร์เน่ สล็อตจะอ่านคู่มือการใช้งานกี่โมง
แม่ทำไม
เออ
จะอ่านกี่โมง
แล้วอย่างในกรณีอีกกรณีหนึ่งคือ Florian Wirtz เปลี่ยนลงมาเนี่ยถามว่าเกมวูว่าไหมวูว่า
อันนั้นดีอันนั้น
เราได้เห็น Florian Wirtz ลากเลื้อย
ดี อ่า
แต่ไม่ได้เห็น Florian Wirtz create
ในแบบที่เขาเคยเป็น
นั่นแหละนั่นอ่ะคือปัญหา
แต่กิ๊บจังเห็นด้วยกับ
เพราะ
อันเนี้ยคือโอเคขอบคุณสล็อตมากที่ไม่เอาเวียตลงมาเป็นตัวจริงเพราะกิ๊บจังรู้สึกว่า2หรือ3นัดที่เวียตเนี่ยลงมาเป็นสำรองเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี Impact กับทีมมากกว่าที่ลงมายืนยาว
อ่าอ่าอ่า อืม
นี่ชุดเดียวกับแพ้เชลซีเลยนะชุดเดียวกันเลยนะ11คนแรกเนี่ยชุดเดียวกันเลย
ๆ ใช่
อืม
ใช่ไหมสกอร์เดียวกันอีก
ใช่ โอ้ย
อืม
โอ้ก็
แล้วคือเป็นการแบบ
โอ้
ไม่ใช่การแค่แพ้4นัดติดแต่มันคือการแพ้ในแอนฟิลด์และคาบ้านในรอบแบบ10ปีป่ะแอร์กี่ปีนะ
โอ้นานนานแม้กระทั่งรวมทั้ง4นัดติดเนี่ยมันไม่เคย
นานมาก มันไม่ควรเกิดขึ้นมันไม่ควรเกิด
ได้ เคยโอ้โห
เมื่อวานนี้มันมีจังหวะที่เวลากล้องจับไปที่มามาดัชวิลลี่เนี่ย
ขึ้น โอ้ยคนนี้
หลายหลายครั้ง ใช่ไหมคืออย่างนี้ ผมกับไอ้พล่านะพี่แอด เห็นคนละอย่างไอ้พล่า
มัน 63หรือ64วิมั้งใช่ไหม
เออ
ที่เสียประตู
เออประมาณนั้น
ใช่ไหม
คือไอ้พล่าเนี่ยมันมองว่าตา
ไม่เรียกให้เกียรติเขาหน่อยเรียกคุณพระได้ไหม
ไอ้พล่าน้องผมไม่เป็นไร
อ้าวแล้วนี่ก็น้องผมเหมือนกัน
อ๋อ <laughs> จ้ะ
เออทำรายการอยู่ทุกอาทิตย์
เออ คือเมื่อกี้บอกไม่รู้จักนะ
อืม
เออนะเขาบอกว่าตามันน่ะทะมึงทะมึงเหมือนจะดูกองหลังเออมาบาดาชวิลลี่
มาบารัชเหรอ
ไม่ได้
เหมือนจะดูกองหลัง
เหมือนจะดุ
แต่ว่าในฐานะที่
น้องใหม่
ผมเรียนอาชญาวิทยามานี่เป็นไง
คือมองตาเรารู้เลย
คือตามันตระหนก
ตระหนก
เออคือแบบมันมีอาการแบบ
เอาไงดีเอาไงดีอย่างนี้เหรอ
เออมันมีอาการแบบลนลานเออใช่มันมีอย่างนี้อยู่มันเหมือนกับเฮ้ยกองหลังกูแต่เมื่อวานนี้เนี่ยนะ
ล็อกแรกล็อกแรกลนลาน เรียนอะไรมานะคะขออีกทีนึง
อาชญาวิทยา
อ่า
คือ
criminology
อ่
โอ้
แล้วก็จะบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะโคนาเต้แม่งล่างทอง
า
ก็
อืมอืม
ล่างทองพี่
ปรบมือปรบมือปรบมือ
ต้องยอม
แต่จริงๆลูกที่ได้ประตูโคนาเต้มันก็เขาอันนั้นเขาวิ่งเลี้ยงลายดีเอโมโม่อะใช่ไหม
เออใช่
ที่จังหวะที่อามัดโอ้แล้วไปเกรงใจลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้เกรงใจทีมญาติพี่น้อง
อืม
อืม
เพราะมีทั้งย่าทั้งอา
คุณย่าคุณอา
อืม
คุณย่าอามัด
บัต
อ่าฮะ
ไปเกรงใจเขาทำไม ญาติทีมญาติพี่น้อง
อาแอดว่า
อืม
อาแอดว่าเรา ถามเล่นๆถามเล่นๆเรา สลับกันระหว่างเอาเอ็มโบโมมาลิเวอร์พูลแล้วเอาอีซักไป
โอ้ดีดี
เอาดีเลยเหรอ
ดี ดีเลย
ดีเลยเหรอ
ดีเลย
ไม่คิดหน่อยเหรอคะ
เออไม่คิดไม่คิด
ไม่
ไอถามเล่นๆแต่เอาไม่คิดเลยเหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวยื่นข้อเสนออีกอันหนึ่ง
คะ ยังไงคะ
สมมุติไม่ให้อีซักนะอี
อ่ะ
อ่ะ
ซักเก็บไปสำรองนะ
อ่าฮะ
เอมบูโมกับซาร่า
ก็ดีเหมือนกัน
อ่ะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นค่ะ
ดี ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน
ให้เขาไปจ่าย
เออ
อ่าใช่เออ
เงินเดือนให้หน่อยนะ 400,000 ปอนด์แพงไปหน่อยค่ะ
แต่
แหม
เมื่อวานเนี้ยโดยสภาพจริงๆแล้วเนี่ยเอางี้ก่อนเข้ารายการเนี่ย อาเพชรคุยกับ
อันนี้ยังไม่เข้าเหรอคะนี่คือก่อนเข้ารายการ
ไม่ก่อนเข้ารายการคุยกับ
อ๋อ
อ๋อ
ตะลุงเนี่ยนะ
อ๋อค่ะ
อืม
พูดถึงกรณีหนึ่งว่าเป็นเพราะเคอร์เคสลอยเยอะหรือเปล่าเราถึงเห็นการประจันหน้ากันของเอมบูโมกับฟานไดค์บ่อยครั้งมาก
อื
มันก็
ม
ใช่ไหมแต่เมื่อวานนี้พูดตรงนะพี่ สิ่งที่ผมมองเนี่ยนะเอมบูโมเนี่ยนอกจากประตูลูกแรกแล้วเนี่ยนะแต่ว่าพอประจันกับฟานไดค์เนี่ยไม่ผ่าน
อืม
แต่ว่าสามารถสร้างความวูบวาบอะไรได้แต่ว่ามักจะไม่ผ่านฟานไดค์
ก็คือสร้างความกดดันให้กับฟานไดค์ซึ่งต้องพะวงต้องห่วงหน้าพะวงหลังอะไรเงี้ย
และสร้างความกดดันให้กับแฟนลิเวอร์พูล
อืม โอ้ย
แต่เมื่อวานนี้ทั้งแบรดลีย์ทั้งเคอร์เคสนี่แบบ เอาไปแลกกับอามัดกับดาโลเอาไหม
หืม
แล้วให้มายืนแบ็คแทน
ไม่แต่มึงเขา ดาโลเขาเมื่อวานนี้ดาโลเขาก็มี
ขอเอาโรเบอร์สันมาก็ได้เอาจริงๆ
จังหวะอะไรคือโอเคเขา
เมื่อวานเขาโอเคนะดาโลโอเค
อ่าคือ
แล้วเปลี่ยนซาร่าออกเอาปริมปง
โอ้โห
เอ อตรงนี้งงตรงนี้งง
ที่สุดที่สุดเลยที่สุดเลยอันนี้คือแบบ
เปลี่ยนตัวรุกเอาตัวรับคือเดี๋ยวนี้ก็จะมองว่าเฮ้ยแบ็คทำเกมรุกได้หรืออะไรก็ตามแต่ว่าโดยธรรมชาติอ่ะคือฟิมปงแทนซาร่าเนี่ยเราเกาหัวนะ
บอกว่าอย่าตีด เอา เอ็นกูโมฮา
เออทำไมไม่เอาลงเพราะอย่างน้อยเอามานะลากเลื้อยแบบ
ดีกว่า เอาเป็นสีสันน่ะเป็นแบบให้มันแบบนิดนึง
ทั้งที่ถ้ามองไปที่ตัวสำรองเมื่อวานเนี้ยตัวจริงก็คือตัวจริงทั้งสองทีมสำรองนี่ลิเวอร์พูลโอ้โห
เคียซ่า
เออดูดีกว่ามากมาย
แอสซิส อืม ใช่ค่ะ
หลายตำแหน่ง
เห็นยังไงกับซาร่าถามทุกคนกันเลยว่าณตอนนี้เนี่ยซาร่ากับ 400,000 ปอนด์ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างพิมพ์เข้ามาเลยแอดอาเพชรมาซาร่าเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
คือคุณความดีที่ซาร่าสร้างเอาไว้เนี่ยมันชักจะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เราเริ่มจำเราเริ่ม
ไม่พี่
ใช่ไหม
เลอะเลือนเนาะเราเริ่มเลอะเลือน
คือ
เออ
แล้ว
เราสำหรับผมนะมองอย่างเป็นกลางเนี่ยเราอย่าไปมองอย่างนั้นคือคนเราอ่ะคือซาร่าเนี่ยเขาผลิตถ้วยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องยอมรับข้อหนึ่งเขาผลิตถ้วยให้ลิเวอร์พูล
คือ
ค่ะ
เยอะใช่ไหม
ก็อยู่มา
แล้ว
ทุกรายการมั้ง
ทุกถ้วยน่ะอยู่มาทุกถ้วยค่ะ
ก็สร้าง ใช่ไหมแต่ว่าพอจะมีช่วงหนึ่งที่พอเขาฟอร์มหลุดไปเนี่ย จะไปทิ้งไปขว้างเขาเนี่ย
ไม่หรอกแต่ว่า
คือพี่ไปเอาเอมบูโมมาแทนเขาไม่ถูก
ก็พูดในสมมุติไม่ใช่เมื่อกี้พูดคนพูดเองว่าสมมุติว่า
อ่าอ่าอ่า
สมมุติไม่หรอกแต่ว่า
เออ
ในความเป็นจริงเราก็ต้องอยู่
คือ ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่แค่ซาร่านะมันคือการ
รับให้ได้
เออ
ทำทีมโดยรวมทั้งหมด
มันคือทั้ งไทลีนอล
ลูก
ปวดหัวเลยค่ะตอนนี้ปวดหัวเลยแต่
อ่ะ
เออ
คือมันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าลูกแรกถ้าเป็นอาริซงเนี่ย
ยังมีความหวังว่า
เอาเขาออกไปเนี่ยเขาเบ่งตัวเบอร์เริ่มเลยแล้วก็
สามารถ
อืม
ออกไปเร็วกว่านั้นใช่ไหม
เขาเป็นอึ่งอ่างนะฮะพี่
ไม่ใช่
<laughs> เขาเป็นอึ่งอ่างอะ
เขาจะออกไปปิดแต่ว่าเป็น แม่มันไม่ทราบยังไง
คือแต่
ประสบการณ์พี่
อัน
ไม่ใช่
ประสบการณ์เออ
เนี้ยจริงๆ
การออกไป
ใช่
เนาะ
ขู่เนี่ยการขู่
เออ
นี่
อืม
คู่กองหน้าได้เนี่ยใช่ไหม
เออ
กลับมาไวๆนะคะคุณพ่อหนุ่ม
อ่ะแล้วเมื่อวานเนี่ยพี่ถือว่าผู้รักษาประตูของแมนยูเนี่ยอย่างเลเม
อลิซอน
ก็เขาใช้เท้าดีนะ
นส์เนี่ย สอบผ่านไหม
โอ้ย
ใช้เท้าดี
โอเค
อ่าฮะ
ถ้ายิ่งถ้าเทียบกับโอนาน่านี่โอ้โหคนละเรื่อง
เลย
เออ
หรือแม้ถ้าเทียบกับบายินดีก็คือณตอนเนี้ยเป็นเบอร์หนึ่งนะเป็น
อ่า อ่า
อ่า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 
เบอร์หนึ่งในสองสามนัดที่ผ่านมา
ใช่
แล้วก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งที่อายุน้อยมากเพราะว่าแล้วทีมชาติชุดใหญ่ยังไม่เคยติดนะเลเมนส์เนี่ยติดแค่ U21
เลย อืม อืม
อืม
อยู่21นะอยู่21
U21นะเพื่อผมติดเมียผมก็ทักบอกทำไมผมต้อง21
อยู่ 21
31 อะไรเงี้ยแบบ
โอ้โหนี่เป็นบ้านนอกบ้านนอกเราไม่
อืม
เออ
ได้ว่าบ้านนอกนะคือไม่ใช่บ้านนอกคือพูด ไม่เกี่ยวกับบ้านนอกแต่ว่าคือพูดภาษาบ้านๆไง
เออไม่
ภาษาบ้านๆ
21
ผม
21
21
ผมเรียนมหาวิทยาลัยต่างจังหวัด
ไม่เขา ไม่เพราะว่ามันเป็นการ
มหาลัยวัวชนดิ
นะ
มหาลัยวัวชน
จริงๆมันเป็นการลิงก์คำแบบฝรั่งที่แบบตัว
อ๋อ
อ๋อใช่
สะกดต้องมา
20
และเอ็ดมันเป็นสระ
21 อ่าฮะ
เอาตัว
21
อ่าฮะ
B B B หรือไม่
อันนี้เขาลูกครึ่งนะคะเขาลูกครึ่งนะคะคุณอาว่าไม่ได้นะคะ
อ่า อ่าฮะเออ เฮ้ยเฮ้ย
แค่ครึ่งลูกเองสิเนี่ย
ดีมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเกิดสมมติเมียทักอีกบอกว่าฉันเป็นลูกครึ่ง
อ่า
21
เออ
อ่า
21
อ่า
เออ
ก็ถือว่าเป็นชัยชนะของแมนยูก็จะพูดดีใจด้วยก็ดีใจด้วยไม่เต็มปากนะคะก็ไม่พูดดีกว่า
อ่ะ แต่ อย่าให้เสียของกันละกัน
อย่าให้
เออ
ฝากไว้ด้วย
เสียของเป็นนัดต่อไปก็ไม่เอา
ว่า คือไม่ใช่เจอกับทีมใหญ่แล้วยังโอ้โหโดยเฉพาะการลิเวอร์พูลนี่มันมี
แต่นี่ เขาบอกนะคะว่าแฟนแมนยูบอกว่าอีก30นัดที่เหลือเนี่ยก็ชิวๆนะแพ้ได้แพ้หมดเลยเพราะว่าอันนี้เขาโอเคแล้วคอมพลีทละ
เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมแล้ว เราจัดรายการกันเนี่ยอย่างลิเวอร์พูลคาบ้านเนี่ยนะมันมีเรื่องให้พูดเยอะแล้วคิดดูอย่างสเปอร์คาบ้านมันก็เรื่องไม่น่าเกิดขึ้นนะแต่มันไม่น่าสนใจเลย
เยอะเลย มันเป็นเรื่องปกติอ้าวไม่ใช่ปกติด้วยเหรอคะ
จริงๆจริงๆ
มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจเลย
เออแหมวันนี้กอดคอกันเลย
พอครบ90นาทีเนี่ยทด8ใช่ไหม
ค่ะ
ทด8เนี่ยโอ้โหมีเจ้าเสียวหลังวูบวาบวูบวาบนะแมนยูอะ
จริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อน
คิดว่า2-2นะ
เราต้องแบบนาทีนี้แหละนะ
เอ อคิดว่ายังไงจบ2-2เหมือนปีที่แล้วปีแล้ว 2-2
อ่าอ่า
ใช
ใช่ไหม่แล้วก็เดี๋ยวเขาค่อยไปถลุงที่โน่น
ไม่มา ปีนี้ไม่มา
อืม
ที่โน่นอ่ะอืม
แต่ ต้องไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่าแดงเดือดเนี่ยที่แอนฟิลด์อ่ะมันยากกว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดทุกคนคิดป่ะ
ใช่ไหม เออ
ถ้าคิดเหมือนกันพิมพ์เข้ามาว่าเหมือนกันเพราะว่าหลายครั้งที่เราไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอ่ะความกดดันต่างๆมันดูชิลๆแต่
เออเล่นสบายเออ เออ
อืม
พอมันเป็นในแอนฟิลด์อ่ะมันต้องรู้สึกว่าแบบ
โอ้โหมัน
มันแพ้ไม่ได้แล้วยิ่งเราเนี่ย4 นัด 3 นัดติดก่อนที่จะเริ่มแข่งมันก็เลยทำให้แบบยิ่งกดดันเข้าไปอีกทีแรกแบบ
ส
อืม
ตั้งใจไว้ว่าแบบโอ้คงแบบต้องชนะแหละเพราะมันจะสามนัดติดเนาะแต่ว่าสุดท้ายคือไม่ได้
สำ สำคัญที่สุดคือประตูแรกที่มันมาเร็ว60กว่าวิเนี่ยมันโอ้โหทุกอย่างมันเปลี่ยน่เลยใช่ไหม
คือใช คือ ต้องบอกว่าแต่แมนยูก็ทำได้ดีจริงๆแหละค่ะ
อืม อาต้องชมเขาเพราะวินมี
อ่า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 
ก็ทำได้ดีจริงๆ
วินัย มีวินัยกองหลัง3คนเนี่ยไม่ได้มีใครโดดเด่นแต่ดีโดยเฉพาะแต่ที่โดดเด่นมากก็คือแม็กควายที่ขึ้นไปทำประตูแ
อุ้ย
อืม
ล้วสังเกต
แล้วฤดูกาลที่แล้วคุณอาแอด
อืม
แม็กไกวร์วืดเพราะว่าโหม่งปุ้งไปนู่นที่แอนฟิลด์เลยทำให้สุดท้ายสกอร์จบที่เสมอ
อา อา ใช่เกือบอะ
และนัดนี้เขามา
เฮ้ยเนี่ย
จัดการ
คือมันเป็นเรื่องอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติทุกคนมีความเชื่อเรื่องสมดุลธรรมชาตินะ คือมันเกิดขึ้นเนี่ยในกรณีแม็กควายนะกิฟลองนึกดูว่าแม็กควายเนี่ยเขาเป็นตัวตลกให้พวกเธอเนี่ยล้อกัน
ไม่นะคะคุณแม็ก
หนัก ไม่
อืม
ไกวร์ไม่มีล้อไม่มีล้อ
ให้อ่ะเธอไม่เคยล้อกองเชียร์ลิเวอร์พูลล้อ ยกเว้นเธอเธอไม่เคยล้อเอางี้
อืม
โอเค
ก็แล้วกันนะแต่พอมาถึงวินาทีนี้ คือคนทำประตูชัยเป็นใครก็ได้นะจะเป็นคุณย่าก็ได้นะจะเป็นเชสโก้ก็ได้จะเป็นเอมบูโมยิงอีกสักลูกก็ได้
อืม
แต่
แต่มันเป็นแม็กควายไง
ไม่แล้วลืมพูดถึงคนหนึ่งไม่ได้เลยนะ
เออ
ค่ะ
ถ้าเมื่อวานนี้แมนยูเสมอไอ้แพ้ไม่ได้เสมอเนี่ย คนที่น่าจะโดนตำหนิมากคือกัปตันหนวดน่ะ
เออพี่
บรูโน่
บรูโน่
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อวานดูเขาไม่
เออเออใช่ใช่ไม่ relax ไม่
ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่เลยนะ
relax
น่าจะต้องออกถูกเปลี่ยนออกด้วยเออบ
แทบจะไม่ได้เช็คชื่อเลยบรูโน่
เออ
รูโน่ใช่ไหม
แล้วตอนพอเปลี่ยนออกใช่ไหมปลอกแขนกัปตันทีมตกไปอยู่ที่แม็กแล้วนั่นไงคือทุกอย่างนึกออกมานี่คือสมดุลธรรมชาติกับหลายๆอย่างที่
แม็กควาย
มันส่งมาขนาดนี้ละ
แม็กควายมันโดน ปูยี่ปูยามโดนกระทำชำเราโดนบูลลี่
ไม่ใช่แค่แฟน liverpool นะแฟนแมนยูเองนั่นแหละต้องออกมาขอโทษแม็กควายกันใหญ่เลย
พูดกันตามตรงเลยนะ ผมก็ทำ
เอาละค่ะ
ชนะ
<laughs> อ่า
ละทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็มีทั้งทีมที่สมหวังแล้วก็ทีมที่ผิดหวังก็ยังไงก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันละกันว่าใครอยู่ทีมไหนแล้วก็ถ้าเป็นแฟนแฟนหงก็พิมพ์มาปลอบใจกันหน่อยนะคะส่วนแฟนหงส่วนถ้าเกิดเป็นแฟนผีแดงก็อย่าหนักมากนะคะขอแบบ
สี่
soft ๆได้ไหมคะแต่เอาเถอะค่ะอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์มาเลยค่ะส่วนวันนี้อาแอดอาเพชมาและหลังกิจจังไปก่อนนะคะขออนุญาตไปสดนำไปบกก่อนนะคะเราทั้ง3คนเลยค่ะไปแล้วค่ะสวัสดี
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่ะ
ั บ